คืนสุดท้ายส่งครูบา วันที่ สามสิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันที่คลื่นมหาชน มาจากทุกสารทิศมารวมกันเพื่อร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ พระสุพรหมยานเถระ ครูบาพรหมา ถนนทุกสายมุ่งสู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ถึงขนาดรถติดกันหลายกิโลเมตร ในวันดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพ ในส่วนพระสงฆ์มีสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานสงฆ์ ในดึกคืนนั้นได้เก็บอัฐิครูบา เกิดสิ่งมหัศจรรย์ อัฐิครูบากลายเป็นพระธาตุ ซึ่งพระวิสุทธิวงศ์วิเทศ สุทธิพงศ์สุทธิวังโส เจ้าอาวาสวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร ศิษย์ใกล้ชิดครูบา ได้เล่าเหตุการณ์ในคืนนั้นว่า วันที่ในหลวงและสมเด็จพระเทพเสด็จพระราชทานเพลิงถวายครูบา สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ ได้อยู่เป็นองค์ประธานประชุมเพลิงจนเรียบร้อย ตกดึกในคืนนั้น ตกลงกันว่าจะเก็บส่วนต่างๆที่คงเหลืออยู่คืนนั้นเลย เพราะเกรงว่าหากเก็บไว้ข้ามคืนจะเกิดโกลาหล จึงได้จัดพระภิกษุขึ้นไปบนเชิงตะกอนประมาณ สี่ถึงห้า รูป จำไม่ได้ว่ามีใครบ้าง แต่สำหรับรูปที่อยู่ข้างหน้าคือ ตุแหวง พระสุวรรณเมธี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทอง รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างนั้นก็อธิษฐานขอครูบา ให้ได้มีโอกาสขึ้นไปบนนั้นด้วย พอท่านหันมา ก็ส่งบาตรให้แล้วบอกว่า ตุ๊พี่ขึ้นไปเก็บเถิด ทำให้ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ขึ้นไปบนนั้น เป็นปีติและซาบซึ้งในเมตตาของท่าน ตราบจนทุกวันนี้ ยังได้เก็บพระธาตุครูบาที่ได้รับจากพระครูเวรุวันพิทักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้ามอบให้ ประดิษฐานไว้ ณ วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารจนถึงบัดนี้ บุคคลผู้ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ย่อมจะได้รับผล คือคุณงามความดี ความเจริญ จะอยู่เย็นเป็นสุข และมีสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ครูบาพรหมจักร